สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลง ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคลิปที่แล้วได้ นำเสนอเรื่องของวันเปิดวงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะตามมาดู comment ของ แฟนๆนะครับ ของ พ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับว่ามีความคิดเห็นกันเป็นยังไงบ้าง ครับ เดี๋ยว สักครู่สักครู่ครับมาดูครับว่า เอ่อ
เลือกสิ่งที่ใช่ใส่ใจระดับน้ำตาล
แต่ละ ครับแต่ละ คนนะครับมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างช่องแรกมาดูช่องของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาดูครับว่า มีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างช่องแรกช่องของสาวน้อยนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วผมไปดูอยู่ครั้งหนึ่ง ครับผมอ่านว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมดูก็ไม่มีสาวน้อย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าคือ อุ๋งอิ๋งคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง คอมเมนต์นี้ก็มีผู้ตอบกลับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดรายการผู้ตอบกลับ เช่น ผมอยู่หน้าเวทีประทับใจสุดๆน้องน่ารักมากขนาดเสียงเพิ่งมาวันแรก สมกับที่ขับรถไปห้าร้อยกว่ากิโลนะครับ น้องน่ารักมากๆคอมเมนต์ที่สาม ดูในไลฟ์สดนะบอกเลยว่าเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งชุดทั้งดนตรีคนร้องโชว์นี้สมศักดิ์ศรีครับต้องขอบคุณพ่อโจแม่นุชนี่คอมเมนต์ที่สาม ครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคอมเมนต์ ครับ นี่ครับมาลัยครับล้นคอเลยครับวันนี้มาลัย น้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์มีอยู่หนึ่งจุดเจ็ดพันคอมเมนต์นะครับเยอะมากครับช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ ดูแล้วน้ำตาไหลด้วยความประทับปลาบปลื้ม นะตอนนี้ สมกับการรอคอยจริงๆอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องคือเพชรแท้ครับนี่บอกว่าน้องคือเพชรแท้ ชุดนี้ราคาเป็นแสนจากแม่เฟิร์นนะตนำคลินิก จัดให้เป็นของขวัญนะครับวันเกิดครบสิบแปดปีสวยมากครับนี่ชุดของสีเขียวเหนียวซับนะครับที่เห็นนี่ครับชุดนี้ เปิดวงปีนี้สุดอลังการนะระบบไฟแสงสีเสียงระดับห้าดาว นักร้องทุกคนพัฒนาเองขึ้นทุกคนโดยเฉพาะอีหลาน้อยนี่ครับชม น้องอุ๋งอิ๋งก็มีการพัฒนามากขึ้นเพิ่มขึ้นโชว์ดี ในเทนกับผู้ชมกับพ่อแม่ฮักแม่ฮัก นะครับหน้าเวทีได้ดีครับคอมเมนต์ถัดไป แต่ละโชว์บอกได้คำเดียวให้คะแนนเต็มสิบนี่ครับอลังการมาก คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าโชว์มันสุดยอดอลังการมากเลิศมากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ ก็จะเอามาบางคอมเมนต์นะครับเพราะว่ามีตั้ง หนึ่งจุดเจ็ดพันคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ อีลาสง่างามมากโชว์กับสุดยอดอลังการ นี่เป็นความคิดเห็นในช่องของช่องใหญ่ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพชรแท้บอสน้อยซุปตาสุดยอด ซุปตาของแท้นี่แหละสาวน้อยเพชรบ้านแพง คอมเมนต์ถัดไป ขวัญใจมหาชนเทพธิดาลำเพลินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งตลอดกาล นี่ก็บอกว่าน้องยืนหนึ่งตลอดกาล ไปดูก็ลุ้นเสียงลูกสาวไปในไลฟ์สดเมื่อคืน ถึงเสียงเอ่อเสียงหนูจะไม่ดีร้อยเต็มร้อยนะครับแต่กำลังใจให้หนูเต็มร้อยแน่นอนจากแม่ฮักครับ น้องก็เพิ่งจะ หายจากป่วยครับเสียงอาจจะไม่เต็มที่ คอมเมนต์ถัดไป อลังการจริงปีนี้สมคำแบบร่ำลือสุดยอดมากอันนี้ช่องของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับช่องสาวน้อยบ้านแพง นะมาดูช่องของเสี่ยนนท์ เสี่ยบอสโจบ้างนะ
ใหม่ เอ็น ที Splash
จะมีการนะครับ คอมเมนต์ยังไงบ้าง คอมเมนต์แรกของช่องเสี่ยนนท์ครับอีหล่าดูแพงมากภาพลักษณ์ดีเยี่ยม สมแล้วสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ของจริงตัวจริงงามทั้งหน้าตา จริตมารยาทนี่ครับมีผู้ คอมเมนต์ตอบกลับอีกยี่สิบรายการนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบรายการนี่ครับตอบกลับ ตอบกลับยี่สิบ นะครับ คอมเมนต์ถัดไปช่องเสียนนท์ครับ พอยืนบนเวทีแล้วนางฟ้าลงมาแสดงชัดๆนี่ เหมาะสมกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์หมอลำ ซอฟต์พาวเวอร์คือของดีนะครับนะที่ เห็นมาลัยลูกสาวแล้วพูดไม่ออกนะภูมิใจกับความสำเร็จของลูกสาวน้ำตาจีไหล คอมเมนต์ของช่อง เสียนนท์เสียบัตโจมีคน comment สามร้อยสิบเอ็ด comment ตอนนี้นะครับ โชว์อลังการเจ้านางน้อยชุดเขียวมาเหนียวซับมาลายล้นคอพลังเงียบ เอฟ ซี ทั่วไทย ก็จะเอามาบาง comment นะครับให้ ท่านผู้ชมได้นะ ดูว่า พ่อฮักแม่ฮักผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงมีความคิดเห็นยังไงบ้าง comment ทางช่องก็พยายามหา นะ comment นะมาเล่าสู่นะกับพี่น้องนะได้ฟังกันเป็นระยะนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเปิดหา comment ของแต่ละช่องว่า ผู้คนติดตามน้องอุ๋งอิงวงสาวน้อยมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ตอนน้องยืนนิ่งและกวาดสายตาเหมือนคนมีอำนาจมาก ความคิดเห็นหนึ่ง สุดยอดมากครับอืมนี่ครับ สาวหมอลำคนแรกในวงการที่ได้รับตำแหน่ง เพชรยังไงก็คือเพชรค่ะอีกนานปังๆดังๆนี่ครับนี่คือ comment นะครับบาง comment ของช่องเสียนนท์นะครับ ก็มีหลายช่องครับหลาย comment นะครับ นะ ที่ ได้กล่าวถึง น้องอุ๋งอิงนะครับก็คลิปนี้ก็คง นำบาง นะ comment ของช่อง เสียนนท์กับช่องของ สาวน้อยเพชรแพงนะมาให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับขอลาไปก่อนครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องประเด็นเด่นประเด็นร้อนวันนี้สวัสดีครับ